รักมันเคย
เหลือแถวสุดท้ายนะ เอฟ ซี
ไม่บอก
นะครับแถวสุดท้ายทางโน้นก็
เรียนหมดครับ
พรุ่งนี้จะได้ฉาบทั้งสามนี่เลย นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ให้มันเสร็จนะ เอฟ ซี นะครับทีมงานก็เตรียมขึ้นบ้านใหม่ นะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวตัดอิฐบล็อกก่อน
จิโก้ไอจิโก้มาเลยจิโก้มาครับผม
จิโกมาคุมงาน
ขึ้นบ้านใหม่แล้ว
จิโกมาคุมงาน
จิโก้มาด้วยวันนี้
มอด
อ่อนกับมือเจีย
มันไปเรียน
ให้อ่อนเรื่องกับมือเจีย
Ra này đấy chè đấy ta được.
อ่อนอันอันไอ้บุญตัวไหนมาไหน
จางวาง
ว่าเถอะ
เตียงมา เลือกไหน มีจะบอกครับ ตัวเราสู้
นี่นะจิโก้มาเนี่ยมาขึ้นบ้านบ้านใหม่เว้ย ฮะจิโก้
มากินขนม
ขึ้นบ้านใหม่เว้ย โอ้ไม่ขึ้นหรอก
ดีแล้วขนมหอมทุกเจ้าบาทสิบบาท เลยเมะดินายมันนาย
นะครับเดี๋ยวก็จะเคลียร์ รอบข้างบ้านนะครับผมต้องเดินรอบ
กันเรื่องมาเข้าใจเลยระวอในแต่ละอย่างนะ
อ่าเดินรอบข้างบ้านสามรอบครับผมเราต้องเคลียร์สถานที่ก่อน
เราเพเจียกเจียกเจียก เจียกเรียกของลิง
Gue om hơn là thua riêng vậy đó hả? Nói thua riêng.
อยากให้ตัวตัว
น่ะทวงน้องไอ้พวกเรียกอยู่จะดื้อ
ไอ้ ไอ้โก้ รู้ได้ไงรู้ได้
โอ้มันไม่กลัวอะไรอย่างโก้
หน่วยก้มหน่วยก้ม
อีโก้ ยกเรา นะ
รอเขากระตุ้งมาตอนไหนเจ้า รอก็กระตุ้งมาตอนไหน
ลูกใช่ไหม
นี่นะเป็นไม่ใช่เลยเป็นอีกแล้ว ของเทศแบบนี้เลย
เขาอย่างเขาเนียวลูกกันเนอะ
เจ้ากับเจ้า
ขนมปัง
พอเท่าเจ้าหรือเนียวเหรอ
เจ้า
ฮะ อ๋อเจ้าหันกับเจ้าดอ
อืม
นะพี่นะปังรวมกันหรือเปล่า
แล้วแล้วจะเกี่ยวตัวไหนก่อนทีนี้
เกี่ยวรวมหมดเลย
รอ
รอสุกพร้อมกัน
มันเป็น กำลังฮิต
เกี่ยวอยู่กับใจเลยนะโน
กำลังฮิตเหรอ
ไปชั่น
ไปกันด้วย
แฟชั่นในกระมอนไหนเนี่ย
ฮะ
แฟชั่นในกระมอนไหน หัวตลก
ปัน ปันจึงหิวนะโน
อืม
กูเพิ่มไปที่กับมันเรียกตีบอลอะไรกันเตียวคือกันลูก
ว่าเขาจะน่าฟัง
อ๋อชอนาปรังเขีย อืม
อะไรลูก
ชอนาปรังหักเขียกันยาตะลิงให้ได้เอิญ ที่อะไรเรียนอันทอย มันก็เลย
รอให้มาบุญดาหาบุญดังหาบุญโดเลยนะอันสะโบก อันตา
เออเนี่ยที่เลยอันสลอยเนาะอันสรวยเนาะ
นะ
ตาอะไรถึงนี่สิจ้า
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ งานยำดีวันนี้ เรา
มาได้แล้วเอาเลย
เอาอะไรอย่างนั้นอ่ะลุกนะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาขึ้น
เอาหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนครับ
นายทางอมให้อันห้องกันนายยากนายชายเซยมาได้ไหม
อามีนมีนะ
เออปิยาดีมือบื้นปิยา
นั่งเย็บไปเที่ยง
มาใส่ไฟใส่โดมดิ นั่งร้านมาแน่ยกอ่ะเนาะ ว่า อ่าตั้ง
โอเคครับ หมดพอดีปูนเนาะจริงจริงจริง
พักแล้ว เมื่อกี้เน่บอกว่าลุกไม่ไหวแล้ว
หา ไม่ใช่มันจะเลี้ยงหรือเปล่าใช่
อะไร ไอ้กี้อะไร
ของ
ขนมอะไร ไปนะเธอ ไม่เอ็มเลยฮะ น้องให้ไม่เอ็มฮะ ก็นอนระวังรถได้แค่ ติดเมียเลย มีชอบกินเลย นี่
อะไร ฮะ
หมดตัวเลย
สิบหกบาท ไอ้ตัวไหน
ตีต้มเนี่ย
เออเออ ไปเตียง
เต้แล้วแล้วแต่ปู
มองมียังโอ้
ไม่เก็บเนอะดิ ฮะ ตีอ่ะก็รู้ไปกันก็บอกเปิ้งไหนไป
ฟันแบบเปิดไป
ไปก่อนเลยเรื่อยเรื่อยเรื่อยรักมึงดีดีแว่กันนะ
เราว่าให้มันเร็วเด้แต่ว่า
สอง
ตามหลัก
รถเท่งรูดไว้ดีไหน
อืมอืม
ไปไปสกี้เลยเรื่อยแค่ รือโตนี่นะเอาอีเปิ้งเลยนี่นะ ไปมีนะมีเก็บนะ
โอ้ยมีหมดคือใจ
มีแถวไทยไหน
ตอนนี้คือ
ไอ้พวกหมออันนี้ เอาลาวเจ้านี่แม่นมี เมืองเมืองเนาะ ตายนี่เนาะ ว่าชุมชนแท้ๆนี่เนาะ เออ
ดูแมวดิ
เล่า
ตอนเดี๋ยวผมจะไปเก็บ
อืมห้ามเลย
การว่าอะไรโชว์ว่าเสียเบื่อเลย
อะไร ไอ้เธออยู่หาตรงไหนมึง
เข้าเทอะไรมันโชว์ที่ที่ไหน
ที่ที่ไหนที่เท้าที่ไหน
ในตีวานอนในอ่ะ
ฮะไปเพิ่นว่านอนตรงไหน
ในวานอนนี่ที่ไปเจอใส่หินไหน
ใช่เราตรงตรงที่นอนไปไหน
โอ้ย
อะไรโทรจะที่เอง บายในเป็นนาทีเจอ
ไม่ตามเรา
เชื่อฟัง
แม่ไม่ได้จบตรงอะไรเลยเนี่ยบอก
เราบอก
นี่เสาสีมันก็ตาเราตลอด
ตั้งอย่างตาอะไรเนี่ย
ไปเรื่อย ไปตั้งแต่เอาลืออย่างไรที่แม่ปกติมีเอาโห
เอา
มีเอาโห
ไปเที่ยวมันคือให้ เรา ต่างหาก เอาไปเอามา อือนอกแค่ไปบารุ กลับลอยวัน อะไรนะ
กลับ
สะบัดกระตุง ไม่รู้หรอกใครจะกลับลอยวันเอาอีก
เนาะ
โอ้
เตะเอาไหมเนาะ
หกนาทีจบเลยจะ
แต่แต่สีต้น แล้ว
อืม โทรศัพท์สัญญาณ
ไม่ไม่ ตาแค่ละ
อืม
ตาแค่ละ
อืม
เราประมาณที่มา อะไรตาดงล่ะ ตาดง ตาร้านค้า เออดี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 ร้านค้าเท่าเนาะเท่าไตดีมันนะบัดเนี่ยเท่า
ว่าคือ ตา หกเม็ดเนี่ยว่ะไม่ใช่กับ ยานายนิตะตอนนั้นจะได้ โตสี่ว่าสี่
ของ เออ เอาลำอ๋อเนาะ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 
เมื่อดัง
นี่นะหกเมตรซาได้ไหม
ผมไม่เข้าใจให้มีเตาสมอเนาะ
มุดอีก
ให้มีเตาสมอ สี่เมตรห้าสิบอะไรสมอ
พอ พอนะต้อง อย่างอย่างน้อยต้องเจ็ดสิบเนาะ
สิบเออ สี่สิบนะสี่เมตรสี่สิบเออ
จะขอสัตว์ไปหนักงานก็เราเจ็ดสิบสิบนะ
เนาะ
อืม
คนใหม่
เลยใช้ตะเรา มาบัตะเสาหลังที่ได้เสา ปูนโตได้
บอกก็ได้ยังไง
มันจะเรียกว่าให้เยอะปูนจะบื้นให้รับชอบอันนี้
เราก็ไม่หมอถูกนะ
ตัวเดียวพอตัวเดียว
เอาไปนั่งก็โดนวะที่บอกแรกทำไมกันนางโดนวะ แรกแรกดึงเขาว่าพวกนำใจกี่เรียนนี่
ไปข้างร้านบอกก่อนไปเอ๊ะ
พี่ผู้เอ้ย
โอ้ขายของ
รถ ยาก เออเฮ้ยเออมันก็ลืมบ้างเลย ชอบบุญบ้าอุ้มไปอุ้มปูนอุ้มอุ้มเร่เขาเขาเงี้ย
อืมกล้องอุ้ยเนี่ยอันสมัครสำดีเลยอันเลย
อะไร อะไร โอ้ย บอเจ็บก็ให้ เออ
ที่เส้นอันนี้แหละเนาะ
ต่อนะ
ไป
เออเที่ยง ป้องก็เอาไปส่งเลย ก็น่าเอาไปติดเลย
อ๋อที่เห็นหมอไก่ลูกเนี่ยมือตักอะไรบุญ
เสร็จเรียบร้อยนะสิ เดี๋ยวเล็งดูก่อนตรงหรือเปล่า
เป๊ะความรู้เรื่องนั่นมันโรคก่อน
โอ้ตรงเป๊ะเลย สุดยอด
โอ้
ปูนมันเหลือ
เออไม่รู้เรื่องเอาแค่ดีๆเขา
เอาไปเนี่ยตะเงี้ยนเปียกขนมก้อนคือเปียกระ
แค่ดีๆกันเนี่ย
ไหนไหนไป
อารมณ์เหมาะหมดอะไร
มาขนมเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง
อันหกได้ทีแลนหกได้ อันหกได้
ยังโตนี่ขนมแอมแอมเบอร์เจอเนี่ย จะดีจะให้ตาเนาะ
มันไม่ใช่อย่างฉัน
ให้เจ๊ดูดูอันนี้ดูไปให้เยอะตัวนี้ แต่ต้องโจนมาไหน
สวยเลยอะ แจ่มเลย
อืมอืม
โอ้รอบเลยคุณสวยเลยตรงนู้นครับ แจ่มเลย
กำลัง ที่อะไรอะไร
เดี๋ยววางหน้าต่างอะไรมันจะได้เสมอ
นู่นอีกอันหนึ่งคุณ
ฮะนี่เหรอ โอเค อีกอันหนึ่งเลยสิ โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวไปทำตรงนี้ต่อสวัสดีครับ